มาถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวซึ่งเป็นตัวยอดนิยมนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว best seller หรือตัวที่จำหน่ายได้ดีที่สุดใน สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับผลิตภัณฑ์ของ Active Pure เนี่ยเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยมากกว่า สิบเอ็ด ปีนะครับอย่างแรกก็คือใช้ระบบ Active Pure ที่ได้รับการ Certified Space Technology นะครับมีเอกสารรับรองเรื่องเชื้อโควิดไวรัส อย่างที่สองสามารถจัดการฝุ่นได้ด้วยระบบ Negative Ion นะครับหรือไอออนลบนั่นเอง อย่างที่สามสามารถที่จะดูแลเคลียร์ห้องได้ด้วยระบบโอโซน หรือท่านแม้แต่ท่านสามารถยกเข้าไปในรถนะครับไม่ต้องไปเสียเงินที่จะไปจ้างเขาอบโอโซน เอาเครื่อง Fresh Air Q นี่แหละไปอบโอโซนในรถท่านได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับตัวเล็กๆ แต่ใช้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร ถ้าเครื่องฟอกอากาศตัวเท่า Fresh Air Q เป็นระบบที่ใช้ไส้กรอง น่าจะใช้ได้ไม่เกิน สิบห้า ตารางเมตรนะครับแล้วก็เอกสารรับรองต่างๆที่ผมคุยมาเนี่ยนะครับทั้งเรื่องโควิดไวรัสนะครับก็คงจะไม่มีนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนแล้วตัวผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ เอ รัส เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยูนิคก็คือไม่เหมือนใครนะครับเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกับองค์กร นาซา แล้วก็มาใช้จริงในพื้นของโลกเราครับ